สบายดีพี่น้อง อันนี้อยู่หน้าแม่น้องกิ๊กพี่น้องเอ้ย เพิ่นเอิบผิวพี่น้อง
สบายดีอีกรอบ
สิมาหาสอนพี่น้องแจ็คสีมานหรือบ่มากับคนอ้วนซ้ำ <laughs> ไอ้ดอกเอา เอาขนมมุกมาให้ ขนมมุกมาให้เพิ่นพี่น้องเอ้ย
มือบาแก้ว คือว่าก้า
อ๋อสิไปกะบ่เออเพิ่นจะไปกะพี่น้องเอ้ย
ไม่ได้มาห่อยคือ
เพิ่นบ่ว่างเบิ่งเฮาก็สิ
ห่อย ห่อยดิบเข้ายันกัน
สังเกตแย่งพี่น้องเอ้ยป้าโธ ลมหดปลาใหญ่ปะ
ย่า
<laughs> ไปลุยต่อ น้องได้สิไปนะ
มันเปื่อยมันเบิดพุ่นแล้วพี่น้อง
แมน ไปต่อพี่น้อง ป้าไก่เพิ่นลายเลยเนาะ
พี่น้อยซอยก็บอกแกง
ปะ เออ
กินเงินกินบ่ได้เบิดเต็มก็บ่ได้กินกุ้ง
บ่
เอาไปให้แม่อีแปร
เออ พี่น้องยังลงน้องกับพี่น้องเอ้ย
เขาเจ้าน่ะบ่ได้เป็นตะเหลืองเลย
ไม่ใช่ยงเมียบ่นี่
ใช่
บ่ดิ
ทรงเพิ่นน่ะแล้ว
โบย
เพิ่นมักทรงหัดแล้วนั่น
เอาไปยังเอามาทางนี้อยู่ติ
ไปทางใดซั่นน่ะ
ป้าโธ่
ว่าลำมันหรือจนออก
เออเพิ่นเกลือนในดองพี่น้องเอ้ย
เฮ้ย
เพิ่นเกลือหมูเพิ่นหมูใหญ่ไว้เนาะ
บ่ได้ไหวเล็กเลยอย่าเหินเติบเลยนี่
บ่ หมูแม่อันเนยน่ะบ่ใหญ่จักเทื่อ
เอามือใส่
เมื่อเถิกหมูเถิกซื้อเอา
อู้หมูเขา
บ่ใหญ่จักเทื่อ
งานใหญ่
อืม
เขาบ่ตอน
แม่นเพิ่นบ่ได้ต้อน
ตอนก็บ่ได้แล้วเขาเขาเขาจ้างเลย
แม่นแล้วนะ ป้ากกมันบ่นั่นกกมันบ่ได้ปลูก
มาหาเขียนมีป้ายเกาะเขา
อืม ตะกี้เขาเคยเอาเห็ดปลูกในนี่คือจังวะ
โหอย่างนี้
แม่นนี่
พ่อมีเอาไปทางเดวันทางราชสนุก
เออ เออ
พอดีหุบหู
ทางลงน้องพี่น้องเอ้ยมาเบิ่งนำกันรอลุ้นว่า สิมานอยู่บ่
บักกินน้อยช้อนสองสามสี่บาท
สิพามาเบิ่ง
กินก็บ่เบิด
สิมานอยู่ป้าน้ำคือลายแท้ กันปลาลงได้นี่เนาะ กันปลาลงป้าเห็ดขากกะลี
นางลิงไอ้บอกเบิร์ดอะนะ ละสาวอัน
สอนต่อไปล่อรุ่นว่าสิมานอยู่บ่เนาะ ป๊าดเถอะ
ว่าย
ปบเลย
แน่การเห็นคล้องอยู่ ข้านี่ดำพี่น้องข้านี่ลงมานี่ขาวข้านี่คือปลานี่ดำนี่
เพิ่นว่าสิมาสอนกุ้งอะไรเนาะ
ดำขาว
ก็เลิกแท้นะเบิ่งแม่น้ำกิ๊กกะ
ว่าสิมาสอนกุ้งพี่น้องว่าสิลงสอนกุ้งมันได้แก่สูงแก่เสือบ้าแก่แต่เสือไม่ได้แก่เสือ
เพิ่น
ไปลงคลิปเด้อพี่น้องมื้อนี้ไปลงคลิป
ไป เห็น
มื้อนี้ไปลงคลิปเนี่ยพี่น้อง
ไปเบิ่งกะ
ลายเวีย
คือเลิกแท้เนาะน่ะเนาะ เลิกกันเลย
ว่าเล่นน้ำ
กวงกวงน้ำกะ
แย่งมาเป็นเจ้า
บ่ สิมานอยู่บ่เนาะ รอลุ้นนำกันเพราะว่าแย่งกับบ่ปกติมันก็บ่ดีปานใดแหละเนาะแย่งกะ
แยงมันมันบ่
แย่งมาหลายปีพี่น้องมันเปื่อย
อ่า
แยงมันบ่ปกติแล้วพี่น้องตอนนี้
แย่งมันจากเปื่อย
แย่งใส่งานหลาย
เฮ้ยหลอกคุณวางงัวผู้ได้มันจังสิได้เลย
โอ้ยสิมาขึ้นบ่อนนี่บ่
คนเก็บกุ้งน่ะแก้เสือบ่คนลูกสอนบ่แก้สน
โอ้ยบ่ได้มีเลย
การแดดนี่ ฮะ
ไม่ได้ถือกุ้งได้
ถึกแต่ปลาซิว
มาเฮ้ยจะเบิ่งมาขาก่อนเฮ้ย
บ่ เบิ่งไงขนาดมันบ่ได้มีกุ้ง
มีอยู่
เออถือกอยู่ของหากะลงหม้องใดนี่
ลืมสบายดี สบายดีพี่น้อง มาเก็บกุ้งน้ำกันเด้อ
เออมี คนหนึ่งเนาะที่เขามาว่าเออคนลาวคือสบายดีมือเบื้องเดียว อยากให้ฮู้เลยเนาะว่าสบายดีเบื้องเดียวนะเพราะว่ามือเบื้องหนึ่งเขาก็จับโทรศัพท์เนาะ หรือว่าสิ ปาโทรศัพท์ไว้ก็บ่มีคนจับให้เนาะจักสิเฮ็ดแนวใด
มันบ่มีคนจับโทรศัพท์ให้
เฮ้ยหลอกไปเบิ่งทั้งต้น
มือหนึ่งจับโทรศัพท์มือหนึ่งก็สบายดีพี่น้องเอ้ย
แม่ แม่น
นี่มือหนึ่งถือโทรศัพท์มือหนึ่งก็สบายดี
แม
สอ่นกุ้งกำกันกับแม่น้องกิ๊กเด้อพี่น้อง
น
เลยสบายดีมือเดียว
บางคนแบบคือว่าอะไรเนาะบางคนเขาเจ้าก็
บางคนก็สิบ่ฮู้ว่าบ่เป็นหยังก็ถามได้ก็เอาไป
บ่ฮู้ แม่นบ่เป็นหยัง เฮาก็บ่ได้ถือสาเพิ่นแต่ว่าเฮาอยากบอกให้ฮู้เนาะ ว่ามือเบื้องหนึ่งเฮาก็จับโทรศัพท์มือเบื้องหนึ่งเฮาก็ สบายดีหั้นแหละเนาะ ก็แล้วแต่เพิ่น มีหอยอยู่บ่ในนี่นะ หอยหลายบ่ มาทางพี่เด้อ ข้าวสวยข้าวสวยเออลืมบักล่า ป้าก็เห็นแต่ข้อนี่นะ เอาดอกบัวมาให้หน่อยเด้อ ว่าซาน
เฮ้ยมาสอนตามตะผังเว้ยมันถึงตะผังไม่ยำมาเลยเลย ไปเลย กูตาก็อย่าเลย โอ้โห โอเค นี่นี่มา ทางบางนี่ เขาตามเขายังบอกว่าเฮ้ย เขาจะผ่าถอดหัว
สิบ่พ่อปิ้งซะบ่
เหมือนมีปีงดอกพี่น้อง โอ้ยโอ้ย ปลาขึ้นมาขึ้นมา
ได้อีบ่ มีแต่ใบบัว
โอ้ยปลานินปล่อยเนาะ
ปลาเลี้ยงบ่
ปลานินหน่อย
อืม
ปล่อยเนาะ
อืม
นี่ มันหักตัวบ่ใหญ่กุ้งก็ได้
อืม
ตัวหวานตัวนี้หน่อยเนาะ
แม่มันตัวบ่ใหญ่ อันเด้นี่นะนี่
ก็ได้อยู่เด้อจะผ่าไป
เสียดายแต่แหยงฮะบ่ดีเนาะ
จะผ่าไปเรื่อย
แหยงเบิด เก็บเก็บ
แทงมือ
มันอยู่แถวใบบัว
ว่าอาบน้ำขี้เป็ด
ลองน้ำมักใหญ่ไหม บัว
กุ้ง
อืม
นี่แหละกุ้ง
ประมาณปานใดเพราะว่าน้ำมันหลายแหยงเฮาก็บ่ค่อยดีปานใด
กุ้งหรือ กุ้งหรือกุ้ง
เก่งหน่อไม้ก็เบิดแล้วบ่แม่น้องกิ๊บเพิ่นว่า
เมื่อถากระแกงหน่อไม้พี่น้องเอ้ยอยากสิกินกับหยัง ก็เมื่อตำเมื่อขวแล้ววะให้สู่ลูกสู่เต้ากินแต่ว่าเฮ้ยตัวกระสางว่า น้อยหนึ่งก็เอาเลยเฮ้ย มาหากินบ่ได้ยังเมื่อก็สิกินยัง เนาะพี่น้อง
แม่น
หาเช้ากินค่ำพี่น้องเอ้ยชีวิตนะ หากินไปวันๆนี่แหละ
เดี๋ยวกินกุ้งดิบเบิ่ง เรียบร้อย ให้เสียบเด้อ
ปล่อยสอนให้สิสอนไว้สอนเก่งโอ้
วางลมเสียบไม้
ไปต่อวังได้เนี่ยได้อยู่น้อยหนึ่ง เพราะแหยงมันบ่ดี
หน้ากว้างพี่น้อง
แม่น น้ำมันก็กว้าง
หน้ามันกว้างพี่น้องเอ้ยมันก็ได้
เราเห็ดปลูกต่ำไปได้นี่นะ เนาะ ปลูกต่ำไปพักเพลวพักไผ่
เขาปล่อยกิ๊กสอน
ไปเบิ่งอีกรอบพี่น้องว่าสิได้อีบ่
เออเนี่ยกัน
แม่เขาสอนกลางคืน กลางคืนมันอากาศเย็น
นี่จะซองมันย่านไปแล้วมันก็ตัดตีนหน่อย
ค่ำๆแล้วเนาะ บรรยากาศยามค่ำๆ ตะเว้นกระตุกดินแล้วไปย่างไงไว้ มาตั้งพี่
อะไรได้
พอน้ำใหญ่น้ำมันกว้างเนาะ แย่งห้าบัดหน่อย
แม่ ได้บาทละกรรมพี่น้องเอ้ย
กำเอา
กำใส่มือเอา
<laughs>
มันบ่ได้ก็กำใส่มือเอา มันกุ้งกับกุ้งน้อยแย่งกับแย่งขาดมันอู้
กุ้งน้อยแม่น อืมก็ได้อยู่ดินะเนาะ ได้อยู่พอเมื่อล่าง
มันที่สามสิบเมื่อ
พี่น้องค่ะขอจบคลิปไว้เพียงสำนี้ก่อนเนาะ อย่าลืมกดติดตามน้องคำน้ำสุกหน่อยเด้อ ไปก่อนพี่น้อง
ติดตามหลายๆคนเนี่ยเด้อพี่น้อง
แม่นคลิปหน้าพอกันใหม่ ก่อนพี่น้องเอ้ยบัดนี้ เมื่อก่อนเพราะว่าได้กุ้งหลายแล้ว เพื่อเมื่อเลือกอีกเนาะ